สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อ่ากราบสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับฟ้าชาแนลชัยมงคลครับวันนี้พาท่านผู้ชมมารับชมการเปิดราคานะครับวันนี้มีหนุ่มหล่อนะครับโอ้โห หล่อมากเลยนะครับตอนนี้สายพันธุ์เหล่ากอก็ มาดีนะครับเป็นเหล่าเก่าจริงๆนะครับลำแข้งลำขาใหญ่มากเลยครับฝากไว้นิดนึงครับศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า สามนะครับ อ่าเป็น ไอ ดี ไลน์ครับท่านที่อยู่ในเขตอุทัยนครสวรรค์นะครับสนใจถ่ายคลิปก็ อ่า add ไลน์เข้ามานะครับถ่ายให้ฟรีนะครับผม <coughs> ลุงสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะครับ
ครับผม
อ่าลุงก็ลุงแนะนำตัวนิดนึงครับผม
ผมสุทัศน์แพงศรีรักษา
อยู่ที่หมู่
หมู่เก้าห้วยน้ำหอมอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ครับ
ครับเบอร์โทรลุงอะไรนะ
ศูนย์หกหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสองศูนย์หกศูนย์ครับ
ครับผม ลุงตัวนี้มีชื่อไหมในหนุ่มหล่อเนี่ย
ชื่อเจ้าก้าวครับ
เจ้าก้าวใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้โห เจ้าก้าวนี่ส่วนสูงวัดเมื่อกี้นะครับได้ร้อยห้าสิบห้าบวกนะครับ
ห้าห้าสิบห้าบวก
ครับผม อ่าเรายังไงครับลุงเล่าให้ฟังหน่อยครับ
มัน มันเป็นลูกควายตาหยัดครับ ควายตาหยัดเกาะเป่า
อืม
ถ้าถ้าเออชื่อตาหยัดก็จะมีคนรู้จักดี
อ๋อแล้วแล้วอ่า
ครับ คนเลี้ยงควายเก่า
เราเราของลุงหยัดเนี่ยเป็นเหล่าอุทัยหรือเหล่านครสวรรค์เหล่าอุทัยนะ
เราอุทัยครับ ครับ
อ๋อตัวนี้ก็เป็นลูกมาจากที่นั่นเลย
มาจากเหล่าของเขาเลยของตาหยัดเลย
อ๋อ ครับผม
ตาหยัดเกาะเป่าอ่ะ
อ่าลุงมีอ่าพ่อพันธุ์กี่ตัวครับอยู่ในฟาร์มของลุงสองตัวก็เลยจะแบ่งออก
สองตัวครับ แบ่งตัวหนึ่งแบ่งแบ่งเจ้าก้าวออก
อ่าก็ ก็เลยจะแบ่งตัวนี้ออกเพราะว่ามันอยู่ใกล้กันไม่ได้เออ
ครับ
ตอนนี้ลุงก็มีอีกฝูงหนึ่งอยู่ที่
อยู่ที่เขื่อนคลองโพครับ
ที่เขื่อนคลองโพนะครับที่ว่าควายหนึ่งร้อยตัวนะครับท่านผู้ชมครับที่ผมลงไปแล้วอ่าสองคลิปนี้ลุงเป็นเจ้าของนะครับแล้วก็ลุงแบ่งตัวนี้มาจากที่นู่นนะครับเพราะว่าที่นู่นมีเผือกตัวหนึ่งเป็นพ่อพันธุ์
ครับ ครับเป็นพ่อพันธุ์มันมัน
เอ่ออยู่ใกล้กันไม่ได้ครับ
มันคอยจะชนกัน
ครับวันนี้ก็เลยจะแบ่งตัวนี้นะครับ ตัวนี้อายุเท่าไหร่นะลุง
สี่ปีครึ่งครับ
สี่ปีครึ่งนะครับ อายุสี่ปีครึ่งส่วนสูงร้อยห้าสิบห้าบวกนะครับคอเปี่ยวขึ้นเต็มตึกเลยเห็นไหมเนี่ย
ครับ
โอ้โห แข้งขานะครับ
เล็บดี
<coughs> ลำแข้งขาใหญ่ครับเล็บดี หน้าอกนะครับลูกมะพร้าวใหญ่ครับ เชื่องควายตัวนี้เชื่อง อ่ามีอ่องนะครับมีอ่องผูกโบ ตาแต้มมีนะครับตาแต้มมีให้เห็นลุงจะเปิดราคาไว้เท่าไหร่นะ
เปิดไว้แสนสี่หมื่นคุยกันได้ครับ
แสนสี่หมื่นต่อรองราคาได้นะครับ
ครับผม
โอ้โห นี่ ใหญ่ครับ เป็นพ่อพันธุ์คุมฝูงได้ อ่า สบายสบายครับลุง ลุงใช้ อ่าทับเนี่ยมากี่ปีแล้วครับ
สองปีแล้วครับ
สองสองสองปีแล้วเนาะ
ให้มาสองปีได้ให้ลูกดีครับ
อืม
ส่งลูกดี
ลุงมันจะคุมฝูงได้ไปอีกกี่ปีครับเนี่ย
โอ้หลายปี ควายอะ ยัง เต็มที่ก็อายุแปดปีนะถึงจะ
แปดปีใช่ไหม
ครับแปดปีเต็ม
อ๋อตอนนี้ก็สี่ปีครึ่งก็แสดงว่าคุมฝูงได้อีกสี่ปีเนาะ
ตัว ครับ
ท้ายสวยนะครับ ท้ายสวยหางไม่ดอก หางไม่ดอกครับ ไข่ดีไหมไข่ดีนะครับ เขาจะยืนหนีบๆไว้หน่อยนึง อืมครับไข่สวยครับ ไข่เสมอกัน อ่าขาหลังเล็บหลังครับดี ตอนนี้ลุงหยัดเขายังมีมีควายเขาอยู่ไหม
เอ๊ะอย่างว่าแกขายยกฝูงไปนะแกเป็นอัมพฤกษ์
เหรออ๋อตอนนี้แกไม่ได้เลี้ยงแล้วเนาะ
ครับ
ครับเหล่าลุงหยัดก็เป็นเหล่าเก่าอุทัยเลยใช่ไหมครับ
ครับเราเก่า
อืมแล้วแล้วควายตัวนี้ก็เป็น
เป็นลูกในฝูง
อ่าสายเลือดมาจากเหล่านั้นก็คือเหล่าอุทัยเก่าเนี่ยเนาะ
มา ครับ
อืม ลุงได้มาตอนอายุเท่าไหร่นะตัวเนี้ย
ได้มาตอนอายุประมาณ แปดเก้าเดือนนี่เนี่ย
แปดเก้าเดือน
ไปแบ่งเขามา
อ๋อ มีขวัญอยู่ตรงนี้นะครับมีขวัญอยู่ตรงนี้เป็นขวัญคู่ขวัญสองทาง
ครับขอนตรงทาง
แล้วก็ อ่ามีขวัญหาบเงินหาบทองอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มี มีขวัญอยู่ตรงสะบักนะครับขวัญอู่ข้าวอู่น้ำอยู่ตรง สวะนี่ก็เหมือนเหมือนจะเป็น อ่าขวัญอยู่เหมือนกันนะครับ นี่ขวัญตรงนี้ตรงตรงสะบักแล้วก็มี ตรงท้าย ตรงท้ายนี่นะครับ นี่ขวัญอันหนึงนี่ขวัญหนึ่งนะครับ อ่าถ้าเป็นตัวเมียนะครับมี มี เอฟ ซี บอกมาว่าถ้าเป็นตัวเมีย
ไม่ฮะ
ถ้ามีขวัญตรงนี้ก็บอกว่า เมียห้าง อ่า
เปิดเปิดสิ้น
เปิดซินโอ้ยเมียห้างเปิดซินพนาวา ขวัญอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า นี่ไข่โอ้ไข่ดีไข่ดี
ไม่มีตำหนิครับตัวนี้
ครับตัวนี้ไม่มีตำหนิอะไรนะครับ นี่ขวัญ ขวัญอยู่ตรงนี้แล้วก็ อยู่ตรงนี้เอ๊ะเหมือนกันเลยเหมือนกันทั้งสองด้านเลยนะครับเพราะว่าตรงสวะก็จะมีตรงลักษณะแบบนี้นี่ อยู่ฝั่งนู้นก็มีนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นต่อรองได้นะครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
ควายตัวนี้เป็นเป็นควายที่อ่า
เลี้ยงง่ายกินหญ้าดี
เลี้ยงง่ายแล้วก็เชื่องแล้วก็ให้ลูกดีส่งลูกดี
ได้ลูกมาสองปีแล้ว
ได้ลูกมากี่ตัวแล้วลุงทั้งหมดอ่ะ
สองสองรุ่นแล้วครับ ประมาณ ยี่สิบตัวได้
ยี่สิบตัวนะเพราะว่าลุงมีควายเยอะนะครับอ่าควายเยอะ
ลูก
ทีนี้อ่าควาย ควายตัวนี้ก็ทับหลายตัว แล้วก็เลยได้ลูกเยอะนะครับอยู่ที่เขื่อนคลองโพนั้นก็ตอนนี้ก็ร้อย เป็นร้อยหนึ่งตัวนะครับ
ร้อยหนึ่งตัวอยู่นี่ อยู่นี่อีกหก
อยู่นี่อีกหกนะครับ
ทั้งหมดร้อยเจ็ด
ร้อยเจ็ดตัวทั้งหมดนะครับเพราะว่าย้ายตัวเมียมาให้ตัวนี้เนาะ
ครับ
กลัวมันจะเหงานะครับ
ให้มาอยู่
เออให้มาอยู่เป็นเพื่อนกัน
เพื่อนกัน
ท่านผู้ชมที่สนใจพ่อ ที่จะ อ่า เอาไปทำพ่อพันธุ์ต่อได้สบายๆเลยนะครับนี่ตัวนี้ครับที่เจ้าเก้า หางไม่ดอกครับไม่มีตำหนิอะไรสูงส่วนสูงร้อยห้าสิบห้าบวกนะครับเอาเอาแบบถึงๆเลยนะครับ
ครับ เอาชัวร์ๆเลยประกันเลยอ่ะร้อยห้าสิบห้า
อ่า เอาแบบชัวร์ๆเลย ลุงว่าจะโตได้อีกสักหน่อยไหม
ได้ครับ ควายมันยังไม่หยุดโต
อืม เอาละครับท่านผู้ชมครับ อ่าสนใจก็โทรมาที่เบอร์โทรศัพท์ของลุงสุทัศน์นะครับอยู่ใต้คลิปนะครับ อ่าฝ่าย Channel ชัยมงคลก็ ขอยุติ ขอยุติเอ่อคลิปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ โอ้ยเปี่ยวใหญ่จริงๆเลย
ครับ สวยนะพี่นุ่ม ดูสวยนะ
นี่ ว่าจะยุติก็ยังครับเพราะว่าโอ้ หน้านี่หล่อมากเลย <laughs> เอาละ ขอจบคลิปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผมลุงสวัสดีคร
ครับสวัสัดีครับ
บ